ในฐานะหัวหน้ากลุ่มสาระ เชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยเจอกับการตัดสินใจที่ยากลำบากกันมาบ้างนะครับ ในการนำเสนอชุดนี้เราจะมาสำรวจเครื่องมือที่จะช่วยให้การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของเราเนี่ยเฉียบคมและก็มั่นใจมากขึ้นครับ ใช่แล้วครับ หลักการสำคัญก็คือการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและรอบคอบนี่แหละครับ ที่เปรียบเสมือนเข็มทิศที่จะนำทางเราให้ผ่านความท้าทายต่างๆ ในโลกการศึกษาไปได้ มาดูกันครับว่าเราจะสร้างเข็มทิศนี้ขึ้นมาได้ยังไง
นี่คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ตั้งแต่การเข้าใจความท้าทาย ไปจนถึงการเรียนรู้กระบวนการ 3 ขั้นตอน ดูตัวอย่างการใช้งานจริง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง และปิดท้ายกันที่แก่นแท้ของภาวะผู้นำครับ
บทบาทของหัวหน้ากลุ่มสาระเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การบริหารงานประจำวันนะ แต่คือการเป็นผู้นำจริง ๆ ที่ต้องนำพาทีมให้ผ่านพ้นความท้าทายที่ไม่คาดคิดไปให้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ คือทักษะสำคัญที่จะพาเราไปสู่จุดนั้น แล้วเราจะมีเครื่องมืออะไรมาช่วยได้บ้าง เอาละครับ เราจะมาทำความรู้จักกับกรอบการทำงาน 3 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่จะช่วยให้การตัดสินใจของเราเป็นระบบและก็ชัดเจนมากขึ้น ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า การตัดสินใจของผู้นำที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความรู้สึก ความชอบ หรือความสะดวกสบายส่วนตัวนะครับ แต่มันเกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูล และก็ต้องยึดมั่นในหลักจริยธรรมด้วย
นี่คือ 3 ขั้นตอนสำคัญที่เราจะใช้เป็นเหมือนแผนที่นำทางครับ 1. วิเคราะห์ปัญหาให้ถึงแก่น 2. ตัดสินใจโดยใช้ข้อมูล และ 3. เลือกทางออกอย่างมีจริยธรรม เรามาเจาะลึกทีละขั้นตอนกันเลยดีกว่าครับ
มาเริ่มที่ขั้นตอนแรก การวิเคราะห์ปัญหา สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราต้องไม่หยุดอยู่แค่สิ่งที่เห็นกันแบบผิวเผินนะครับ แต่ต้องขุดให้ลึกลงไปเพื่อหารากของปัญหาให้เจอ ก็เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งนั่นแหละครับ ที่เราเห็นน่ะมันแค่ยอดที่โผล่พ้นน้ำนิดเดียวเอง แต่ตัวปัญหาจริง ๆ มันซ่อนอยู่ข้างใต้ทั้งหมด และหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์เลยก็คือ การแยกข้อเท็จจริงที่มันพิสูจน์ได้ ออกจากอคติส่วนตัวของเราให้ขาดจากกันให้ได้นะครับ เพราะถ้าเราเผลอปล่อยให้อคติเข้ามาชี้นำเมื่อไหร่ การแก้ปัญหาของเราอาจจะผิดทิศผิดทางไปเลยก็ได้ พอเราเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 ครับ การตัดสินใจที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่การเดาสุ่มหรือใช้แค่สัญชาตญาณนะ แต่คือการใช้ข้อมูลที่หลากหลายมาเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจครับ
ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็มี 2 แบบหลักๆนะครับ แบบแรกคือข้อมูลเชิงปริมาณ หรือพูดง่ายๆก็คือตัวเลขที่บอกเราว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่น คะแนนสอบต่างๆ ส่วนแบบที่ 2 คือข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือเสียงที่บอกเราว่าทำไมถึงเกิดขึ้น อย่างเช่น ความคิดเห็นจากคุณครูผู้ปกครอง ผู้นำที่เก่งๆ จะใช้ข้อมูลทั้งสองส่วนนี้ประกอบกันเสมอ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดครับ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ เมื่อเรามีข้อมูลครบถ้วนอยู่ในมือแล้ว การตัดสินใจต้องอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรมเสมอ โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือประโยชน์ของสถานศึกษาโดยรวม ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง นั่นก็หมายความว่า ทุกการตัดสินใจต้องโปร่งใส ยุติธรรม แล้วก็ต้องคิดถึงผลกระทบที่จะเกิดกับทุกคนด้วย โดยเฉพาะกับนักเรียนและทีมงานของเรา และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เป้าหมายหลักคือประโยชน์ของสถานศึกษา ไม่ใช่ความสะดวกสบายส่วนตัว
เอาละครับ พอเราเข้าใจทฤษฎีทั้ง 3 ขั้นตอนแล้ว ทีนี้ลองมาดูกันหน่อยว่า เราจะนำกรอบความคิดนี้ไปใช้แก้ปัญหาจริง ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในโรงเรียนได้ยังไงบ้าง
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเจอสถานการณ์ที่คะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ ลดลงต่อเนื่องมา 3 ปีซ้อน เราจะเริ่มวิเคราะห์หาต้นตอที่แท้จริงยังไง จะไปเก็บข้อมูลเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพอะไรบ้าง แล้วจะตัดสินใจเลือกทางแก้ปัญหาโดยยึดหลักความยุติธรรมและประโยชน์สูงสุดได้ยังไง หรือถ้าเป็นปัญหาเรื่องคนล่ะครับ เช่น ความขัดแย้งในทีมเรื่องการแบ่งงาน เราจะใช้กระบวนการนี้ในการทำความเข้าใจมุมมองของแต่ละฝ่าย รวบรวมข้อมูล แล้วก็หาทางออกที่ทุกฝ่ายพอจะยอมรับได้ จะทำยังไงดี การนำกระบวนการนี้ไปใช้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ มันไม่เพียงแต่จะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะ แต่ยังช่วยสร้างทักษะความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งในระยะยาวด้วย ซึ่งก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมตามมาครับ ผลลัพธ์ที่สำคัญเลยก็คือ 1. เราจะตัดสินใจได้อย่างมั่นใจไม่ลังเล 2. การตัดสินใจของเราจะอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและข้อมูลจริง ๆ และ 3. เราจะสามารถปรับใช้หลักการนี้ให้เข้ากับบริบทที่แตกต่างกันของแต่ละโรงเรียนได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายนี้ครับ เราจะมาสรุปกันว่า หัวใจที่แท้จริงของภาวะผู้นำที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกระบวนการตัดสินใจทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่
สิ่งสำคัญที่อยากให้จำไว้เสมอก็คือ ภาวะผู้นำไม่ใช่การที่เราต้องมีคำตอบที่ถูกต้องเสมอไปนะครับ
แต่หัวใจของมันคือการมีกระบวนการที่ดีครับ เป็นกระบวนการที่มีเหตุผล โปร่งใส แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมได้ทำให้ทุกคนรู้ว่าทุกการตัดสินใจเนี่ยมันผ่านการคิดมาอย่างรอบคอบที่สุดแล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่สร้างความไว้วางใจที่แท้จริง
เพราะฉะนั้นแล้วจงนำด้วยกลยุทธ์ และตัดสินใจด้วยความซื่อตรงนะครับ เพราะทุกการตัดสินใจของเรา คือการสร้างอนาคตให้กับทั้งนักเรียนและสถานศึกษา ขอบคุณครับ